สนับสนุนโดยกรวินคลินิก ศิลปะแห่งความงาม
ดราม่าอีหยังค่ะข้อยบ่ย้านดอกแม่บ่จำเป็นต้องย้านแม่บ่ได้เว้าเรื่องอีหยังเสียหายมื้อนี้มีเอ่อสำนักข่าวไทยรัฐออนไลน์เหรอ โทรมาหาโทรมาหาแล้วถามอีแม่มาถามแม่ถามแม่เรื่องคนจนมีสิทธิ์ไหมคะนี่แหละหมอลำก็คือวัฒนธรรมของคนอีสานของพ่อของแม่เฮาส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นเนาะ ถ้าเป็นแม่เนาะแม่ก็เป็นหมอลำแม่อยู่ในวัฒนธรรมของคนอีสานเช่นเดียวกัน แม่ก็มองเหมือนกันว่าเราไม่ได้เราไม่ได้มองคนภาคกลางที่มองเราว่าบ่ฮู้จักวัฒนธรรมลำซิ่งเฮาเฮาบ่มองจังซั่นดีกว่าค่ะลูกขา แม่มองว่าบ่ว่าสิเป็นลำซิ่งลำเรื่องต่อกลอนลำเดินลำเพลินต่างๆเราก็สามารถที่จะ อ่าใช้คำคำไม่หยาบได้นะลูก คำไม่หยาบได้ คำสองแง่สองงามนี่เขาก็ใส่ได้แต่เราก็จะไม่ไม่ใช้ตรงขนาดนั้น เขาก็สิบ่ใส่เป็นคำคำตรงเถนขนาดนั้นไงลูกสำนักข่าวเพิ่นสัมภาษณ์แม่เพิ่นก็ถามคือกันว่าวัฒนธรรมของคนอีสานต่างจากพ่อจากแม่มาต้องเป็นคำที่ ที่หยาบอย่างนี้เหรอแม่เพิ่นถามนี่เพิ่นถามแม่เด้ แม่ก็บอกว่าบ่แม่น เขาสามารถ ใช้ถ้อยคำคือเพลงอ่ะเพลงต้นฉบับนะ เพิ่นก็สวยงามอยู่แล้วเพลงภาษาเพลงน่ะไพเราะสวยงามอยู่แล้ว แต่เราเอามาเอามาดัดแปลงแล้วร้องสองแง่สองงามเนี่ย แม่ว่ามันเป็นการทำร้ายเพลงมากกว่า แม่ว่านะคะ ขอโทษเด้อค่ะ ถ้าเป็นการถูกใจแต่ไม่ถูกถูกต้องอ่ะเนาะ แม่ก็ให้สัมภาษณ์ไปจังซี่ล่ะค่ะลูกทั้งที่จริงแล้วน่ะแม่บ่ฮู้จักเลยว่าตอนนี้สื่อออนไลน์เรื่องเนี่ยมันเป็นกระแสร้อนแม่ก็ไม่รู้แม่ก็ออกมาบอกตามตามความรู้สึกแม่กับถือ พ่อแม่เฮาสั่งสอนมาจังซี่แม่ค่ะลูก ค่ะเราเข้าใจให้ตรงกันดีกว่าว่า ภาษาเหล่านี้ มันบ่เป็นว่าคำว่าภาษาหมอลำซิ่งดอก มันบ่เป็นว่าวัฒนธรรมหมอลำซิ่งแต่ต้องเว้าแบบนี้ซอยหยาบคายบ่หรือลำหยาบคายหรือร้องหยาบคายแม่ลูกค้าเฮาก็ต้องเบิ่งในสเกลของของความเป็นจริงว่า คนอีสานพ่อแม่เฮาอ่ะก็บ่ได้ว่าสืบ สืบคำเหล่านี้ไว้ได้ลูกแต่ถ้าเพิ่นสิจั่วหัวหรือเอียงต่างๆตีความหมายออกไปอันนี้แม่บ่ฮู้แม่ก็เว้าซ้ำนี่ล่ะแม่เว้าแบบนี้ แม่เว้าแบบนี้ค่ะ ถ้าเสียงอีสานหรือยายนกน้อยติงคิงยังสิเป็นดราม่าหรือทั่ว ก็แล้วแต่ไงก็แล้วแต่ค่ะลูก แม่บ่ฮู้เลยว่าข่าวนี่เพิ่นเป็นข่าวอีหยัง พ่อนักข่าวสำนักข่าวอะ สัมภาษณ์แม่ แม่ก็แม่ก็ให้สัมภาษณ์ตามความเป็นจริงตามความรู้สึกถ้าการให้ข่าวและก็เว้าว่าวัฒนธรรมของคนอีสานมันก็งดงาม จากพ่อจากแม่เฮาบ่มีดอกภาษาที่สิไปแปลไปแปลง ให้ให้ใส่คำสองแง่สองงาบแบบนั้น อันนี้แม่ว่าแบบนี้ พ่อแม่เฮาเพิ่นก็สอนให้เฮา สอนคนอีสานน่ะก็ถูกสอนมาดี เออ บ่มีดอกคำหยาบคายแม่ก็ว่าจั่งซี้ ไม่มีแต่คนที่จะเอามาแปลมาแปลงและแปลงสารเนี่ย นี่สำคัญมากค่ะพี่ปอณัฐวุฒิบอกเพิ่นโพสต์แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายเด้พี่ปอก็ตามความงดงามที่เพิ่นเพิ่นเบิง เพิ่นก็เว้าถือคนอีสานนี่ก็งดงามเด้ภาษาอีสานก็เป็นภาษางดงามหมอลำนี่ก็ใส่ผญาผญาภาษาถิ่นเป็นภาษางดงามจากพ่อจากแม่เฮาอยู่แล้วเอาจริงๆมันเป็นเรื่องนิดเดียวเองอ่ะไม่มีสาระอะไรเลยอ่ะหยิบขึ้นมาเป็นประเด็นเป็นข่าวแล้วถกกันกลับไปกลับมาเพื่อยายนกบ่สนดอก ยายนกว่าสิ่งที่ถูกต้องเขาขายข่าวไงแม่ไม่รู้อ่ะแม่ก็ตอบงดงามนะแม่ตอบแม่ได้บอกยังเสียหายไม่ได้พูดอะไรให้คนอีสานเสียหายบ่ได้เว้าให้วัฒนธรรมเสียหายเลยก็แล้วแต่มุมมองเพราะหยังเพราะว่า ยายนกเป็นแม่หมอลำ สี่สิบแปดปีหมอลำเสียงอีสานเนาะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับยายนกเลยนะเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เป็นข่าวเนี่ยไอ้ที่บอกว่าคนจนมีสิทธิ์ไหมคะเนี่ย แล้วเป็นอย่างเพื่อจะโทรมาสัมภาษณ์ยายนกทั้งที่เรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับยายนกเลยสัมภาษณ์ยายนกว่าแม่นกน้อยเป็นคนอีสานเป็นแม่หมอลำมีความคิดเห็นอย่างไรที่กระแสออกมาแบบนี้ เออแม่นกน้อยกะก็ตอบไปตาม ไปตามความรู้สึกของแม่นกน้อยและตามความเป็นจริงด้วยนะความเป็นจริงของพ่อของแม่ ของคนอีสานบ้านเฮาวัฒนธรรมอ่ะวัฒนธรรมนี่เป็นสิ่งที่งดงามเป็นความงดงามที่เราเองควรอนุรักษ์นะคะลูกบ่ว่าสิเป็นล่ำซิ่งหรือล่ำมูล่ำก่อนล่ำเพิ่นเอียงต่างๆความงดงาม ของเธอของภาษา เพิ่นก็งดงามของเพิ่นอยู่แล้ว นั่นก็หมายความว่าก็แล้วแต่คนที่จะเอามาแปลงสารไงทีเนี้ย ว่าเจ้าสินักขี่ไก่เดียมบ่กับการจะเว้าก็กับบ่ฮู้ค่ะว่าเพิ่นสิให้ได้เกิดประเด็นหรือบ่ เอฟ ซี หมอลำเสียงอีสานฝากนกน้อยอุไรพรแฟนเพจกดไลค์กดแชร์ให้อีแม่นำเนเด้อฟีนิกซ์แห่งเสียงอีสาน ปังอย่างแน่นอนค่ะการโชว์ของเสียงอีสานฟีนิกซ์นี่คือฟีนิกซ์จากจินตนาการไทยจากรุ่นสู่รุ่น จากพ่อใหญ่หลอดมาหอดยายนกแล้วก็ทายเลือดไว้ให้ลูกๆค่ะ น้ำตานี้ ชะล้าง ความเจ็บปวดของยายนกน้อย แล้วก็ส่งต่อให้ลูกๆได้เกิดบนเวทีเสียงอีสาน เสียงอีสานปังอย่างแน่นอนค่ะที่รัก เอาแม่มีคนว่าแม่อยู่ในข่าวหลายค่ะ แม่เป็นดาราค่ะ ดาราท่านหนึ่งคือแม่ดังอะเนาะมีใครก็จับตามองไงไม่เป็นไรที่รักแบบชิลมาก